บ่มา
ถามไผล่ะ
ยังมามันก็ตีโดนตัว
สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้อย ดั้มซิ่งครับ
โอ้ยมาอย่างบ้าเลย
<laughs> ตั้ง ตั้งขาลูกพ่วงครับ มันคือบ่ได้สร้างเกม มันก็ไปเด้อดิเออได้สร้างนี่ก็ไปนั่นน่ะ
เดี๋ยวนี่เหนียวนี่
ตีมือกู
นี่ได้ป่ะ
มาแล้วมาแล้ว
บ่นี่ไม่เอานี่กุญแจเรียนคันเอา
เจียมเจียมอย่าไปคอเจียมมึงดีคอโลด
กุญแจเรียนคันเอา มันออกแล้วกุญแจเรียนคันเอาเลย
คันเดียวเลยล่ะ
ขันยันครับหลัง
ซุปเกือบตีละ
นั่นอะไรสุบกึบ มาแล้วปลาคือเก่า
บ่แล้วบ้าหรอก
เนี่ยกลางสองกับคนขับ
ถอล้อก็มาได้บ่พ่อ มันเครื่องเครื่องล้อ
ตอนรอดเลยเนาะ
ข้างหน้าคือไม่เท่ใส่ก็ไปสงสัยอิด บอกให้สร้างสามตังให้แต่มื้อนั้นก็บ่บ่บ่ฟ้าว
เอาดิ้งมึง นี่
โอ้หนักจังเลย
โอ้ย นี่ตัวนึงไม่หนีตัวนึงไงก็หนี
ดึงอีดึง
หยุกลง บ่ครับอยู่ลง
เดี๋ยวลง
แบบอยู่อยู่ไปพุ่น
แม่นบ่นะ
แม่น
เอ้า
หนึ่งสอง
มันคนละเกี่ยวดิ
โอ้
มันหมุนไปทางเดียวกันเลย
แม่นบ่
เกี่ยวซ้ายกับเกี่ยวขวาเด้แต่มันสิตั้งได้จังได
ดึงขึ้นบ่
ตัวนี้หมุนว่าพี่
ตัวนี้ต้องหมุน
มันก็ต้องหมุนไปทางเดียวกัน
บ่
แม่น
เอาไว้
ยัน
โอ้ตีเข้าจนเนียน
นั่นดิ
โอ้ยตีเขาจน
โอ้ย
ตีเขาจนแน่น
ตีเข้าจน
แม่นตัวนั้นมันไปทางเดียวกันเกี่ยวซ้ายกับเกี่ยวขวา
โอ้
ออกแล้วนะเฮ้ย
ตีเข้าจนเนียน
โอ้ย
ใครยุ่นมาใส่จนเลย
เอา ออกแล้วมันออกแล้ว
เอาเอาน้ำยามาใส่เนี่ยทำลายทำลายแปะเนี่ย
ออกแล้ว
อ้าว บ่เหลือมืออีพอคือเก่ายังก็ได้
อย่าไปตีเขาเนาะมันตีเขา
โอ้
มันต้องเอากุญแจไปนำเด้อบาดขี่ไปนำตั้งไปนำ
ค่ะ
ยันออกบาดนี่
อืมสั่งห้อง
วัด
อ๋อ
วูดไปไม่ดีไปดึงคอยพ่อ
โอ้ยบอกว่ามึงมามึงบ่มีประโยชน์
เนี่ยประเทศใส่ใส่แล้วนี่ประเทศ
บริเทศบริเทศเกี่ยวเข้ามาเนี่ย
ดึงไปใช้แล้ววะ
ฮะ
เอาใส่กระทะก็ได้กรอบกระทะเนี่ย
ใส่ขอบกระทะ
ขอบนี่บ่
แม่นกรอบนี้ก็ได้
ขอบในหรือขอบนอกแล้วพ่อ
ไม่หรือขอบเนาะ
นี่นะที่กอที่นี่ตัวนี้
โอ้ขอบก็ลืม
สามเมตรเก้าสิบนี่มันขาดมึง
อ่ะเบิ่งหานี่เบิ่งเท่าไหร่สามเมตรสี่สิบ สามเมตร ข้างนี้มันต้อง หลายกว่าข้างนั้น
ทางที่มันหน่อย
โอ้ยแปดเส้นเจ็ดเส้น
ทางนี้น้อยนะ
โอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามเครื่องแบ่งกัน
สามเมตรแปดสิบ สามเส้นเครื่อง
กินยางยางนี้เขาเดือนเรียบร้อย
แม่นอยู่พ่อผมสิเอาอยู่ ห่าง ห่างกันสามโอ้เจ็ดเส้นพี่น้อง
ไม่ได้ใส่เนี่ย เดี๋ยว
ใช่ครับ
มันไม่ได้ใส่นี่จะเที่ยวเนี่ยนี่
เพิ่นบ่ให้เส้นนี่
โอ้ย
เอาเส้นมันเข้าใส่แล้วยัง
ไปข้านั่งอยู่หน้ารถจะสิจักยัง
ฮะ
นี่เนี่ยพุทธเดือนนี่ หมุน
ขันกลับเด้อดิ
คมลง
ผมลงวะครับ
แม่นขันออกคมลง ไอ้ตัวนี้มันถอยหลังไว้
เอา หัดเฮ็ดเนี่ย นอนเพียนก็บ่ตื่น
เอาไม่ไร
ไปอีกสามเส้นเครื่องดิ
เอามาจับตะไลพินไปทั้งนี้
ไปอีกสามเส้นเครื่องไปเจ๊มาจับ มอมถนัดแดกนี่
ออกขึ้นเขา ออกกันมันนั่นออกเยอะ
ยันกลับหลังยันกลับหลัง
กระท้อนมันออกค่ายออก
อ่า อ่านมาแล้วมาแล้วเส้นหนึ่ง
เครื่องเส้น อีก วันนี้ติดตามติดตามกาแฟก็มาถือเขามานำ ไม่ใช่เสียติดตาม
ไปเส้นในเจียมเจียมไปเส้นกาแฟไม่ยังไหมเนี่ย สี่ป๋อง
โอ้ยบ่แสบ
เนี่ย
นี่ก่อนเอาไปเส้นหนึ่ง
เอาเมียซ่อนยังเสียบบ่พ่อ
เนี่ย
ออกมาเนี่ยเดือนหนึ่งนะพี่น้องเรียนจนกินยางหมดล่ะ
เอาฟ้าขางมาปิดทั้งหมดนั่น
บ่ได้เด้นี่
มันอ่าครับ
ตัวล็อกมัน
แกต่ออะไร
เสื่อมเหล็กใส่ข้างหน้ายังเสื่อมใส่ บ่ให้สร้างรถเฮ็ดให้มื้อนั้น
เอาในเส้นหนึ่ง
บอกแง่ดีเออ
โอ้ยมันสิขี่ดีเด้อบาดนี้
คือเก่าคือเก่า
จาก ฮะ
คือเก่า
คือเก่าจั่งใดพ่อ
เอาไว้ คนเคยขี่มาไปขี่คือเก่า
โอ้ยจวดจวดบ่หันนี่เขาฮอดแยกบ่เบรกเลยแนวมันว่างเนาะ
อืม
เลี้ยวซ้ายปื๊ดออกเลยเขาให้เลี่ยงซ้ายอย่างเดียวติล่ะก่อมัน โอ้คือดีเอ้ยเฮ็ดเอาหำเฮ็ดเอา
เอาเอาเส้นเครื่อง
อีกอีกอีกเส้นเครื่องบ่หลายดอก
สามสิบเจ็ดเครื่องมึง
โอ้มาแล้วมาแล้วลูกมาแล้ว
โอ้ยตายละ
ไปแล้วเนาะ ซิกขึ้นได้ป่ะนี่ซิก มันซิกถ่ายขึ้นมา ใครโยนล้อมันกลมไม่ได้ห้องล้อล็อกเบรกไปอยู่ป่ะนี่
บัว
เอออย่าไปล็อกไว้ล็อกไว้หมุนบนตีกันเด้แน่นจริงงัด
บ่ได้ล็อกครับเบรกมืออย่างเดียว โอ้ ขี้ยาแตกพี่น้องเอ้ยเสียเอาดีข้อย นี่ล่ะขี้ยาแตกเขาว่าของแท้
ถ้าจะรีวิวอยู่หันนะจ๊ะ
ข้ารีวิวเพิ่นเจอหุ่นจักเขาเพิ่นสิได้ขันมันก็จับโทรศัพท์
ทำท่าจับโทรศัพท์โอ้ยคนเดี๋ยวมัวดี
อิหยังก็เสี่ยเจมส์ ถ่ายพี่น้องเบิ่งตัววิธีการตั้งเนาะมาแล้วพ่อ
ใกล้
มาแล้วเลย
ใกล้แล้วหลายเติบ
เอาอีกอีกเครื่องเส้นดิ
เครื่องเส้นนี้ตอนนี้คันแต่ที่แหลกเครื่องเส้น
มันมอนอยู่มันบ่เปิดดอกเพราะว่าหลอมตีไป
บ่แม่นมันมันเก้าสิบเดี๋ยวนี้มันสามเมตรสามสิบแปด
มาแต่ขันลงกันอยู่ไอ้มันไหนก่อน
โอ้ยเบากว่าบันปิวว่างๆบานรถนี่ มันคัดไว้นี่มันมันง่ำไว้
มันหยับมันงัด เอาสามสิบเจ็ดเครื่องมึง อีกน้อยหนึ่ง
อีกเกียวหนึงดิอีกเครื่องเกียวไหม
อีกสองเกียวเลย อีก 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 อีกสองมิล
อ่า มื้ออื่นมื้ออื่นป้าก็สิไปรับลูกชายเพิ่นมากันล่ะครับเอาไปไว้อาทิตย์หนึงล่ะ
ลูกชายซื้อหยัง
อืม
ฮะ
ลูกชายเพิ่นซื้อ
ว่าสิใส่ให้น้องจิมมี่นะเพิ่นสิเอาบ่เสียบกล้วย ย่านอู้บ่เอาดอกพ่อใหญ่บ่เอาดอกสิว่าน้องจิมมี่เพิ่นใส่น้องปลาคาร์ฟบ่
อีกน้อยหนึ่งต้องมึงจะไม่มาทาง
สิได้ไปเอาลูกคือเขาได้ก็สิมีซื้อเนาะ
หือ
อีก
ได้ไปเอาลูกคือเขา
อีก
ตั้งไว้ติน้องหยังก็ตั้งไว้ติน้องตาคือสิเอาดีก็ได้ตัวน้องตาเพิ่นอำเภอเดช
เอาพ่อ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  เอาคางมึง
เฮ้ยเบิ่งสมหน้าคนขานเบิ่ง คือดินยาวแท้ โอ้ยของปลอมแฮง
เรางัดขึ้นร้อนเสียงเสื่อม ไปกลางเลย
เท่าไหร่ออกเท่าไหร่
แปดสาม
ฮะ
สามตัว
แปดสิบสาม ยังยังเท่าไหร่บาน
แปดสามตัวอันนี้เบิ่ง ข้างหลังมันไหนบ่ข้างหน้ามันไหนบ่ก็มาตั้งข้างหลังนั่น
ใช่ใช่ป่ะพ่อ
ยังไงบ่มาตั้งข้างหลังนั่น รอน้ำไหนบ่รอน้ำไหนบ่
ข้างหลังมันตั้งใส่
ไหนว่ารอน้ำ
นี่คือกันข้างหลังก็ต่างคือกัน
เดี๋ยววัดตรงไหนก่อน
ก็หลังก็ตั้งได้คือกันล่ะ
ได้แล้วเนาะมันตั้งในทั้งหน้าทั้งหลังเนาะ
ขาเป็นขาตายมีข้างเดียวขาเป็นข้างซ้ายขาตายข้างขวา
โอ้แล้วบ่เคยมี
ข้างหลังคือกัน
ใครจะเคยมี
เอาข้างหลังมาป่ะ มันไหนกันวะนี่
เอาข้างหลังซอย
มันยังหลายเส้นนะ
ไอ้เกียวมันยังหลายนี่
อันเท่าไรก็เจมเท่านั้น
ผมก็บ่ได้เบิ่งแล้ว
ข้างหลังซอย
เฮ้ยพ่อยังจักเส้น
นี่ถ้าว่าแนวทางนี้มันโผล่มาอะไรนี่ น่าจะออกด้วยกันนี่
ยังจักเส้นเหมือนว่ามัน
ยังอยู่สองกุกกว่านี่แหละ ร่วมตูดออกไป
มาหลังบ่
เนี่ย
ไปซื้อ
เพื่อนมือ
อย่าเคาะอย่าเคาะมันอยากได้
พันเอา ไปตั้งทั้ง
มันดังเข้ากล้องข้อยอย่าอย่าเคาะ
แต่แต่ไปเรียนเมืองเรียนเมืองครับมัน ว่าทั้งหลังเนี่ยไปอย่างนี้
อู้แห้งหลายแต่ว่าบักห่า
บักใดล่ะ
บักนี่นะบักคันนี่
อู้เหงื่อแตกเหงื่อแตนแหม
นี่เรา
นี่โตนเด้
นี่ตัวกับบ้างโทรศัพท์
พ่อพ่อว่าคันออกหน่อยพ่อพ่อเขาค่ายออกเกี่ยว
ตัวนี้ค่ายอยู่บ่
บ่บ่บ่คาย
ค่ายเนาะสองข้างค่ายเนาะ
ขันโลด เสื้อสร้างนี่น่ะนี่ ว่าบ่ต้องขันบ่ต้องขันยังสิขันอยู่
ประโยชน์ดีเลยนางอยู่ข้างใน
เออพาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่ล่ะวิธีการเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดนี่สิซื้อรถพ่วงจั่งใดสิมาสิเฮ็ดเป็น
อย่าสื่อเลยครับอู้เป็นถูกหลาย
ฮะทุกข์เฮ็ดหยังล่ะทุกข์
ถูกแล้วเมื่อย
ฮ้วย
อย่าหาสื่อ
บอกตั่วว่าซื้อรถอั่น เขาสูบปูนนั่นยังง่าย
เนาะ
กับพั้วอันหนึ่ง
ซาขึ้นซาขึ้นโอ้ยจิบ่เมื่อยกันบ่
บ่เมื่อยนำต่ำเนาะ
สิได้เอารอนาขึ้นอยู่ปะจ๊ะ
คืนก็คืนตั่ว
พอทางนั้นมามันยังมาผิดอ่ะ แค่บางทีรอหนังรอหลังมัน
เบี้ยวบ่
แม่น
ของเราเขาตั้งมาเด้อเด้อมื้ออื่นอย่าให้มาเฮ็ดแนวแนวนี้เด้อ
เออ
ของเพิ่นน่ะมันโผล่โผล่ขวา ลูกโผล่ขวา ก็ว่าแต่รถแม่นสะดือแหนบขาดมันบ่แม่น
เราก็เบิ่งก้นแม่มันน่ะเนาะมีเบิ่งยังก้น ก้นแม่มันเทียงกับเทียงมันตัว กับลูกก็เทียงแสดงว่าก้นลูก
ขัน
เออ
บ่ต้องมีคำเว้าอื้ออะ
ไปที่เรา ถ้าก้นนี่จะไปไร
คันลงกันบ่
แม่นที่เรา
ขันยันหลังล่ะพี่ โอ้ยง่ายๆนี่
ขนาดตัวใหญ่ได้นี่ ตัวนั้นแห้งจัง
โอ้
ตัวนั้นยกสองคน
แขนอ่อนน่ะแต่อันยกกัน เจเลือด
มันไปลังจากมันไปลัง
บ่พ่อบ่ คือไปหลายล่ะพ่อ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 
โอ้ยมันนั่นจริงกันซ้ำเลย
บ่นี่มึงแนบนี่แหม
เออกระดาษ มาตะวันเดี๋ยวใจเย็น
ฟ้าอะไรหรอบ่
นี่แหละ
มาไปนำ
เอ้า คือส่งมาให้เจมส์เอ้าเป่าแตก เอ้าโอ้ย เฮ็ดได้พ่อ คืออยู่บ่เด่น
จังไงครับ
สามแปดมันต้องวัดของจริงใช่ปะ
จัดอยู่ครับ
อ่าลองเกิดมั้งครับ ได้บ่ เกียร์เขายากยาก ตีนทางเขายังเขา
ไปไกลรอดไปไกลถอยมาไหม ให้มันเดิน ไปเนี่ยมันก็คนมึงเสียเอง
เดินไปเดินไป
ถอยหลังไปมายังมาเดินหน้าเข้ามาไหมถอยหลังเลยตรงเลย
ลอกลูกลอกลูก ลอกลูกลอกลูก ถอยไปเลยพุ่น ถอยไปเลย คุณนอกคุณถอยไปเลย อ่าฮัก ฮักล้อฮักล้อเบิ้งฮักล้อไป บ่บ่บ่ เออทางนี้ละ ไปฮัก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 ไปเลยฮักไปเลยหัวไปหัวไป หัวไปหัวไปหัวไป หัวไป เออไปบ้านซ้ายไปบ้านซ้ายไป ถอยเลยถอยซ้ายไป ไปถอยซ้ายไป ซ้ายไป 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 ซ้ายไปไปไปถอยไปถอยไป ปลดลูกปลดล็อกออกเดินตรงตรง ปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อกลูก อ่ามือใหม่ฮัดครับพี่น้องเสียเจม บ่ทันเข้าใจไปไหนครับ ตรงบ่ อยากมาขวาอีกอยู่นี่ อยากมาขวาคือเก่าอยู่เด้พ่อ
อ่ะหัว
นี่ดิพุ่นน่ะโพบักแห้งนั่นน่ะ
มาหัวนี้จะขันของมันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยันหนาวอีกจังหน่อยป่ะ
ขันเขาขันเขาหนึ่ง ขันเขา
เอา
มันเป็นมา
งาน
ขนาดให้การสอนแล้วบานมาพอวัด
โอ้ย
วัดขาตายกับขันขาเป็นบ่
ต้องค่ายตรงออกย่อยก่อน ค่ายออกมันขันของเลยมันขันของอะไรเครื่องเส้นนะ
พอดีล่ะเฮายองของเสียเอาดีอั่นมุนแล้วเฮาก็ของเฮาเฮาฮู้ว่าเป็นแนวใด
แม่นสมอง
แม่นล่ะเนาะ
ก็คือว่ากล่าวอะไร
มันเป็นแผนของเฮาเด้นี่
บนัวอีดี
เนี่ย
ของบนนู้น
มันเป็นแผนเนาะเอามายองให้ฮู้แล้วว่าเป็นจั่งใดเฮาก็ของเฮาก็แก้ไขง่ายตัวละบาด
เอาตัวใหญ่นะมาเยี่ยม
เอาตัวนี้มาเจมส์
นี่ต้องขันข้างในนี่มันกล่องมันลงกัน มันค่าหรอ
โอ้ยยี่หน้ายี่ตา
เขาข้างในยังยังมาฆ่าหรอยังมางัดเนี่ย
เอาหั่นละเอาหั่นละพ่อ
เอา
เออมันมักงัดๆเนี่ยมันมักเบียดเบียดซิ่งๆเนี่ยดอกเพิ่นนี่ มักแต่ทั้งเดชพุ่นละว่าซั่นมักทั้งเดชแฮง
บ่มาอีสาวที่เห็นแห้งนี่
นั่นออกปากกันเด้อแคทเอ้ย จักสิเป็นได้แต่ซื้อผ้าเอาเองเด้อ
เซเว่นเมาบน
มาวนบ่เจมส์ตัวเห็นแล้วบ่
เนียน
เรียบร้อย
ถ้าเขาแวะดูดู เดี๋ยวเอาเงินไปให้เขาก่อนพุ่นว่ะ
นั่น
เดี๋ยวเอาไป
จักเส้นแล้วบ่คือแล้วบ่
อีกน้อยนึง
หืม อีกหน่อยหนึงก็ซั่นคือแล้ว
อีกนิดนึง
พอมีหนึ่ง นั่นพอก่อนบาดนี้มาข้างหน้า
สู้เขาสู้เขาเพื่อน
สู้เขาสู้เขาเสียเอ้ย โอ้ยเสร็จละ
เพื่อนละ
เด็ก
อย่าสื่อนะครับ
ฮะ
มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานอย่าสื่อ
ยังไง
มันเมื่อย
โอ้เกี่ยวยังกัน กุญแจเลื่อนบ่ว่าจังซื่อ
แม่น
มันหนัก
มันหนัก
โอ้ยตัวนึงจังกว่านี้
โอ้ย
พ่อเด้อนี่ล่ะ
ตัวนี้ละ
อย่าไปใหญ่กูดีมากพ่อ
โอ้
โอ้ว่าทั้งหนาว
วัดคือเก่าเดียวพ่อวัดขาตาย
โอ้ว่าทั้งหนาว
ขนาดยุทธนามันหกตีนะ
วัดขาตาย
โอ้โหเดี๋ยว
วัดขาตายคือเก่านั่นล่ะ
ต้องบุญพ่อ
แล้วจะว่าหมุนออกไป
ต้องบุญต้องบุญ
ไปเจมส์มื้อนี้พ่อเจมส์
หมอมันบ่ได้หมดหรอก
ว่าจะให้มันมาที่สองขางทีเดียวพร้อมกันเลย
ถอดออกก่อนที่สามเหลี่ยม
ต่อก่อนอยู่
ทอดล่อซะเขา
ถอดสามเหลี่ยมบ่ซะก่อนเฮาจังอันนี้
ก็จะดูดอย่างเดียว
ไปจับไปเจมส์เข้าไปทางในไปเจมส์ทางในเจมส์ทางหลังทางหลัง
เจ้าก็เบิ่ง
เอาผู้น้อยๆเข้าไปหมุน ไอ้เข้าไปบ่ได้ผู้ใหญ่ จับ
จับเลย
ตามลง พอเดี๋ยวมันดูดมัน
โอ้ แต่ละเมียดแม่เล็กตัวนี้ คันเขาดี คันเขาโหลด แต่คันเขาแท้ละ เพราะคันออกลายแห้งมั้งหัน
เจ็ดสิบสามครึ่งก็เจ็ดสิบสองครึ่ง
ตัวได้เจ็ดสิบสาม
ต่าง
คันเขามันมา
ขันออกแล้วเห็นเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามทอกันดิเนี่ยมันเครื่องอย่างละเครื่อง ขันออก เนี่ยมันยางละเครื่องแม่นบ่มันข้างกันเส้นเดียว
รู้แล้วพี่มันขีบว่าถือหลอกมัน
มันเขามันออกได้แม่นบ่นี่
มันยันหลังนี่ครับ
ร้อนออกได้เย็น
ก็วัดวัดวัดไปคันไป
เจ็ดสิบสาม
เอาวัดคันนี้พ่อเจ็ดสิบสามก็เอาคันเลยคันถามมันทอกัน
อีกน้อยหนึ่ง
เอาอีกยันเอาอีก เท่าไหร่แล้วพ่อ พอตอนมันขาตายอยู่แล้วนะมันคันมันคันมันทอกันก็คือทอกันโลด ไปวัดคันกับทอเก่าตัวน้อเนี่ยมันตาย
แล้ว
นั่นก็เจ็ดสิบสามทอเก่า
หมดแล้วเข้าไปอยู่
เขาไปอยู่เขาไปอยู่ เอาอีก
อีกอยู่บ่
พอเก่าจะสิตั้งรอดเดียวบ่ไป
ต่างล้อเดียวตัวเนาะมันตาย
มันก็ต้องงับไปที่สองร่างเก่า
เอาตัวหนึ่งหดลงตัวหนึ่งยืดออกเนาะ เออคือละบาดนี่ นี่เนี่ยมันก็หัวนี่ซื้อหัวเดี๋ยวหมอดีนี่
คือเบิดนะนั่ง
งานบิดเหลียวเอวอยู่
อ๋อสังกะสีหลุดไปอีกวะ
อ้าว test test ทดสอบ สังกะสีลบ ผ่านบ่ผ่านบ่ เอาเลยบ่เดี๋ยวนี้
เอาเลยตัว
ไปบอกมันเจมส์ มึงบ่เบียดสายแห้ง
โอ้เบียดใส่ เออเอาเบียดมาแล้ว
บ่แล้วต้องฉีดไปแห้งๆไหมหักพับก็โลด
อายุได้อยู่โอ้ยเขาลูกเขาบ่เหงา โอ้เมียบ่เหงา เอ้ย
มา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  มามา
บอกเพื่อนนะ ไหนวะ
มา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 
เฮ้ย
มามามา มามามา มามามาโอ้ยอยากจะนำ ไฟหลังคาบันกองาหูกระจงละบัน เอ้าแม่นละบาดนี่
โอ้ยเอาไปหมดเลย เอาไปหมด
ฮะ
เอาไปหมดไม่ได้ตามเลย
อ๋อยไหมบ่ อ๋อยไหมที่ล่ะ
แม่นตามมาเลยดิ เฮ้ย
ตามไปเบิดเลยตามไปเบิดตามไปเบิด ใส่เบิดเลย ตามเบิดตามเบิด ใส่เบิดใส่เบิด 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 พ่อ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  ฮู้ ไปหมุนเลย ยังล่ะค่าอะไรเออีกหรอบ่ ฮะ โอ้พอเลยขี่น้ำ อ่าไปทดสอบครับพี่น้อง ทดสอบเบิ่งว่าเรียนตรงบ่ตรงครับ อ่ะพอคลิปหน้าพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ต้อย ดั้มซิ่งด้วยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้สวัสดีครับ สวัสดีครับ